สวัสดีครับแชทวันนี้จะพาชมวัดสวยที่เคยถูกทิ้งร้าง ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางสู่ความสงบในจิตใจ วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสเสน่ห์ของวัดป่า สถานที่ปฏิบัติธรรมที่โอบล้อมไปด้วยความสงบ ร่วมค้นพบความงดงามที่ไม่ใช่การเที่ยวชม แต่เป็นการเติมเต็มจิตวิญญาณไปพร้อมกัน ทริปนี้ช่องDoolikeขอนำเสนอ วัดป่าภูหายหลง
เชิญค่ะขึ้นมากันหรือยังคะ
ยังครับ
จะมีชุดบูชาจากข้างล่างขึ้นไปนะคะ ข้างบนไม่มีนะคะ
ข้างบนนู้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะข้างบนเราจะขึ้นอุโบสถเราจะมีชุดนี้ถ้าเราไม่ขึ้นเราก็จะมีดอกไม้อยู่ข้างในนะคะ
อ๋อขึ้นก็เดี๋ยวบูชาขึ้นไปได้เลย
ใช่บูชาขึ้นไปได้เลยค่ะ
ครับ แล้วถ้าถึงข้างบนสามารถบินโดรนได้ไหมครับ
ได้ค่ะพระอาจารย์ชอบเลยอยาก
อ๋อ
อันนี้จะเอาว่าค่ะคุยกับท่านได้นะ
<laughs> ได้ครับ เดี๋ยวกลับ
ค่ะ
ไปกราบท่านเจ้าอาวาสกัน
จะเอาตรง
เราจะบินโดรนบอก
ครับเจ้าอาวาส
บินบินบินเลยบินนะ
ครับ
แต่ว่าอันอย่าลืมโฆษณาวัดเด้อ
ได้ครับ
TikTok เด้อ
ได้
ครับ
ได้
ครับ
ใช่
แล้วก็หยิบกุหลาบกำนึง
จ้ะกุหลาบกำหนึ่งนั่นแหละ9 ดอก
นี่ของเขาชุดหนึ่งเต็งทำนี่เต็ง
ครับ
เอา
เกิดวันไหน
หนึ่งชุดวันอังคารครับ
วันอะไร อังคารสีชมพูหวานแหววเลย
สีชมพูวันอังคารสีชมพ
อะไรหยิบเอาเพราะมันมีเลข
นี่เต็งหยิบอันูนี้คนละอัน
เพราะมันมีเลขต้องหยิบเอง
เดี๋ยวมีเลขต้องหยิบเอง
ค่ะมีเลขหยิบเองค่ะ
แล้วก็ หนึ่งชุด
กุหลาบกำหนึ่ง สีแดงอีกนะท้าวเวสสุวรรณนะคะอันเนี้ย
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณนะคะกุหลาบ
อันนี้ไหว้ตั้งแต่ข้างล่างนี่หรอคะ
อ๋อ
ไม่ข้างบนข้างบนข้างบนขึ้นมา
ข้างบนหมดเลย สวัสดีครับแชทผมโก้และนี่ช่องDoolikeรายการที่จะทำอะไรที่ชอบชอบอะไรจะพาไปดูวันนี้เราอยู่กันที่ วัดป่าภูหายหลงนะครับ ซึ่งอยู่ที่ โคราช นะนครราชสีมาหรือว่า เขาใหญ่ นะ ก็ วัดสวยมากนะ เดี๋ยวดูเดินถอยหลังให้ดู เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปกราบสักการะด้านบน จุดตรงนี้ โหตรงนี้สวย ครับ จุดแรกก็ ไหว้ประจำวันเกิดนี่ เชือกเรา ไหว้พญานาคนะครับ เราได้มานี่วันอังคารสีชมพูหวานแหววนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปไหว้กัน
โอ้อะไรล่ะทีเนี้ย
โอเค เลขกัน ผูกเชือกก่อน ตัวเองฝั่งนู้นใช่ไหมเราฝั่งนี้
อุ้ยมี นี่มี8มาแล้ว
โชคดีรวยๆ ไป
โอ้พระพุทธธรรมองค์ดำจุดที่2 3แม่โพพระพุทธนี่ไง
อ๋อ นี่ จุดที่2.3ฮะ ฝั่งนี้ไม่มีเนาะว่าอ๋อ ฝั่งนี้มัดอย่างเดียว นะ ฝั่งนี้เป็นต้นโพนะครับ
แล้วเราไปมัดอะไรข้างล่าง
นะครับ สาธุ เขาก็มามัดต้นโพกันนะแล้วก็ มัดพญาเราก็มัดพญานาคไปแล้วนะครับ สวยงาม
โอ้โหดูวิวดิ
ให้ดูวิว
โอ้โหตายแล้ว
ตายตายตาย
มีกระรอกขาวตัวเองมาถ่ายแล้ว
สวยจัด ฮะ
ไม่เคยเห็น
กระรอกขาว เฮ้ยสวยจริง
กระรอกหรืออะไร
ใช่ ไม่รู้อะกระรอกหรือกระแต
อุ้ย ไม่รู้ล่ะสวยมาก เฮ้ย
สีขาวด้วยอ่ะ ไปโน่นละบ๊ายบาย อ่ะกราบก่อน ไปที่ต่อไป กระรอกจึ๊บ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  กระรอกขาว สวยมาก สองฝั่งประตูเนี่ยนะครับ ก็ สองฝั่งของพญานาคนะ ก็จะมี ทางเข้าให้ไปกราบพระพุทธรูปนะฮะ ทุกจุดเลยนะ ที่เราก็จะขึ้นไปด้านบนก่อนเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ บันไดไม่ชันนะครับ ขึ้นสบายๆนะ ซื้อสวยมากๆเลยนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวไหว้พระสังกัจจายนะครับ ด้านนู้นนะ ครับ เดี๋ยวผมก็จะพาขึ้นไปด้านในนะฮะ ด้านในค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ นี่ ครับวัดป่าภูหายหลงเนี่ยเดิมชื่อวัดภูเขากอยนะครับตั้งอยู่บนภูเขาหลงพื้นที่รอบนะเป็นป่าหมดเลยนะฮะเป็นพื้นที่ของวัดที่วิปัสสนานะครับวิปัสสนากรรมฐานนะครับเป็นวัดป่าซึ่งวัดเนี่ยถูกทิ้งร้างมานานมากจนกระทั่งปี 2541 เนี่ยพระครูภาวนาวิทยาคมเนี่ยได้เดินธุดงค์มาพร้อมกับพระประพันธ์อนาวิโลนะครับซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงปู่ล่าเขมปัตโตวัดบรรพตคีรีภูจ้อก้อนะฮะพระอาจารย์ประพันธ์เนี่ยได้มาตั้งชื่อวัดใหม่เพื่อให้เป็นสิริมงคลว่าวัดป่าภูหายหลงที่มีความหมายว่าดินแดนแห่งความหลุดพ้นจากความหลงทั้งปวงจุดเด่นของวัดนี้นะครับก็คือพระมหาธาตุเจดีย์ศรีคุณาภรณ์เป็นเจดีย์ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าแล้วก็มีศิลปะผสมผสานระหว่างความเป็นไทยและลาวนะครับ สวยงามมากๆเลย นี่ก็เป็นพระอุโบสถด้านในนะครับ โหโล่งตามากๆเลยนะฮะ สวยมาก
สังฆโสปฏิปันนตัง นาทิเมสัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
มึงเป็นพระมาก่อนมึงก็ต้องรู้สัญญาณมือพระดินี่อุ้ยติงมาใกล้แล้ว
โด ติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิโดติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตา
อ้วนจังอะ
ครับก็ ปิดคลิปนะครับก็ถามว่าชอบอะไรที่วัดป่า ภูหายหลงนี้นะครับก็บอกเลยว่าชอบความเป็นธรรมชาติของวัดที่อยู่บนยอดของภูเขาเพราะว่า คือ ผมเห็น ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นกระรอกหรือกระแตเนี่ยสีขาวนะซึ่ง ค่อนข้างเป็นมิตร แสดงว่าเราอยู่ติดกับธรรมชาติมานานอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าวัดนี้เขาก็เป็นมิตรกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หนึ่งแล้วก็สองก็วัด ตั้งอยู่ที่ที่แบบ สูงอยู่ในย่านเนี้ยครับก็คือสูงที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเด่นชัดสวยมากนะครับ แล้วก็ แล้วก็ หลวงพ่อก็ใจดีมากๆเลยนะฮะใช่ให้เราบินโดรนได้เลยนะฮะถ่ายได้เลยแต่ว่ามันอาจจะมีสัญญาณแทรกนิดหน่อยนะครับ ด้านบนนี้นะฮะก็เลยบินได้ไม่มากนะแล้วก็ อยากให้มากันนะครับก็อย่างที่บอกเหมือนเดิมนะครับ เข้าวัดดีกว่า เข้าวัดเข้าป่าดีกว่านะครับ อย่าหาอย่างอื่นทำที่ ไม่ดีนะฮะ ส่วนใหญ่พุทธศาสนิกชนก็ ศีลห้านะครับ เนาะโอเคก็ คลิปนี้ มีแค่นี้แล้วเราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวรอติดตามใน ช่องDoolikeนะครับโอเค แล้วพบกันใหม่ในช่องDoolikeชอบอะไรจะพาไปดูสวัสดีครับ